สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเอกเอ้ยช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะผม
เริ่มต้นมาก็ผิดเลย
วันนี้เราจะไปกรุงเทพนะครับ ไปธุระนะครับ ธุระ ส่วน ส่วนตัวส่วน ธุระแล้วกันนะครับผม ก็ บังเอิญวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เลย
ให้หนูไปนั่งหลังไหม
เลยพาลูกไปที่ไปด้วย พาลูกลูกชายลูกสาวไปด้วยนะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ก็วันหยุดเลย เลยให้ลูกหยุดเรียนพิเศษวันหนึ่งนะครับผมไปผ่อนคลาย แถวไหนนั่นน่ะ อย่าแลบลิ้นนะลูก
เรียบร้อย
แถว ไปพาลูกไปเอเชียทิกนะคืนนี้นะผม ตอนนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นแล้ว กะว่าไปถึง
เลิกเรียนแล้ว
กะว่าไปถึง ถึงที่ประมาณสี่ห้าทุ่มนะผมก็พาลูกไปเอเชียทิก
ตอนนี้ หนูเลิกเรียนแล้ว
ถ้าทันไม่ทันก็รอดูนะครับผม
มีทันก็นอนข้างทาง
วันนี้ก็มาสี่คนนะครับ มีน้องสาวแล้วก็ อบอุ่นอันดาแล้วก็ ผมนะครับสี่คนนะครับผม อุ่น มาเข้ากล้องหน่อยสิลูก
ไปฟังเพลงวันแม่อยู่อะ
โอ้โห
อุ่นอุ่นรักมาไหมครับ
โอ้โหรักครับอะไร
โอ้ รักครับ
แล้วล่ะครับ
อ่ะเอาหมวกไปแต่อุ๊ยขอโทษ
จริงๆลูกผมค่อนข้างน่ารักนะครับผมแต่ว่า บางครั้งบางทีก็
ดื้อ
ดื้อใช่ไหมล่ะ
ไม่หนูไม่ได้ดื้อหนูเป็นลิง
หนูเป็นลิงหนูเป็นคน
หนูเป็นลิง
แล้ว
หนูยังปีนต้นไม้เป็น
หนูอยากไปเที่ยวไหนไหม
อยากไปเที่ยวที่ปีนต้นไม้
ไม่ใช่เอาดีๆสิลูกกรุงเทพอะอยากไปเที่ยวไหนบ้าง
หนูเคยขึ้นรถไฟฟ้ายัง
ก็เคยแต่ขี่รถไฟ
รถไฟฟ้านั่นแหละตอนเด็กๆอ่ะ
เคย
เคยไปขึ้นขึ้นแอร์พอร์ตลิงก์ จาก
ตื่นเต้นจะได้รอบที่สอง
สุวรรณภูมิไป
ประตูน้ำ
เออไปแถวนั้นแหละแถวสยามแถวประตูน้ำแถวนั้นแหละ
ประตู ประตูน้ำในตำนาน
เอิมตอนนี้คือน้องฟังเพลงวันแม่อยู่นี่จะมาเที่ยวหรือว่าจะไปไหว้แม่ที่กรุงเทพก็ไม่รู้
อุ่นฟังเพลงเลยครับ
ชิลมาก
เฮ้ย
ชิลมาก
อันนาทำบังกล้องอะลูก
ได้จะทำอะไร
อุ่น คิดถึงแม่เหรอ เอก มามูเศร้าอะ
เฮ้ยรีบหันกล้องไป
ไม่เป็นไรลูก
พอหนูปวดเข้าห้องน้ำ
ก็ตอนนี้ก็เพิ่งออกจากสุรินทร์นะครับถึง อำเภอปราสาทนะครับผม
อำเภอปราสาท
จริงๆเอ่ออะไรนะ ไม่ได้ตั้งใจจะไปนะผมมีธุระด่วนจริงๆนะครับเลยไปเลยพาลูกไปนะผม
พาลูกไปเที่ยว
ใช่เลยสมโอกาสพาลูกไปไปเที่ยวด้วยเลยนะผม
แล้วพ่อก็เตรียมชุดให้แบบชุดแบบเวอร์เวอร์
<laughs> ก็พ่อจะรู้ว่าป้าจะรู้ไหมว่าหนูชอบชุดแบบไหน
ชุดกระโปรงขาสั้นแบบ คุณขอฉัน
ตะกี้ค่าน้ำนมอยู่เลย
โอ้ดูดู
ตะกี้ค่าน้ำนมอยู่เลยอุ่น โอ้โอ้
เดี๋ยวให้ดูเบรกไปหน้าที่หัวแตกเลย เอ้ย
ไปเลยไปไหนแล้ว จะเลยก็
เก็บกดมากไอ้
ปลดปล่อยครับ ได้ไปเที่ยวก็ดีใจแล้ว
โอ้โห ผิวผิวอันนั้นทำไมเอามือมามัน
อ่า
เออหมวกอะแตมพังแน่
โอ้โหเก็บกดโอ้โอ้ ปลดปล่อยลูกออกมาให้หมด
เย้ ปล่อยหมดเลยไปถึงโรงแรมนอน นอน